ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไวน์มะม่วงนะครับ อันนี้ก็ไปซื้อมะม่วงมาครับ กิโล10 บาทถึง15 บาทนะครับ ถ้าสวยๆก็จะเป็น15 บาทนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาประมาณ30 กิโลนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปปอกเปลือกนะครับ เพื่อนำเนื้อออก คลิปก่อนก็จะเป็นลิ้นจี่ครับ อันนี้เป็นมะม่วง นี่เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ ก็จะมีเหมือน คิดว่า มี 2,000 นะครับ ซื้อมา 10 15 บาท
อันนี้ก็เป็นมะม่วงที่ผมซื้อมานะครับ ก็2ถุง ถุงหนึ่ง10 บาท 20 โล แล้วก็15 บาทอีก10 กิโล ช่วงนี้มะม่วงถูกนะครับ ก็เลยลองเอามาทำดู ว่ามันจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น มะม่วง พันน้ำดอกไม้นะครับ นี่ก็มีธรรมดากับสีทอง 10 บาท กับ15 บาท เดี๋ยวผมก็จะปอกเอาเปลือกมันออกนะครับ เอาเม็ดมันออก เดี๋ยวก็จะเอาแต่เนื้อนะครับ เอามาทำ นี่ก็ใช้มีด อันนี้ก็คมนะครับ นี่ก็จะปอกยากหน่อย ถ้าจะให้ง่ายก็ใช้มีด2คมนะครับ อันนี้โดนมือนี่ เข้าแน่นอนครับ นี่ก็จะปอกเอาแค่เนื้อมันนะครับ ผมเห็นมะม่วงมีเยอะนะครับ เลยไม่รู้จะทำอะไร ก็เลย ลองเอามาหมักไวน์ดู ดูวิธี การทำไวน์มะม่วง เข้าไปดูใน YouTube นะครับ ค้นหาไม่มีเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองดู มะม่วงนี้ เนื้อมันโคตรหนาเลยครับ มีดก็คมอีก เม็ดมันจะบางนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ครับเม็ดมันบาง เราก็จะได้เนื้อมันเยอะครับ เดี๋ยวจะปอกใส่ถังไว้ก่อน ลูกเดียวก็ได้เยอะแล้ว อันนี้ผมก็ตัดมาตอน ปอกเต็มถังแล้วนะครับ นี่ก็10กว่าลูกเองนะครับ ก็เต็มแล้ว ไม่ถึง10มั้ง ประมาณ 8-9 ลูกเนี่ย ได้เนื้อเยอะ นี่ก็มะม่วง15บาทครับ กับ10บาท ไม่ต่างกันเลย น่าจะพันธุ์เดียวกันเนี่ย เดี๋ยวลองปอกดูก่อน นี่ก็สีสวยครับ สีทองเลย นี่ก็จะมีรส เปรี้ยวนิดนึงนะครับ เปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวลองปอกอีกอันดูครับ อันนี้10บาท ดูมันก็เหมือนกันนะครับ 10 บาทกับ15บาท ไม่ต่างกันเลย น่าจะพันธุ์เดียวกันนั่นแหละครับ เขาน่าจะคัดอันที่ดีๆไว้ อัน15บาท นี่ครับ เนื้ออย่างหนาเลย เดี๋ยวปอกอันนี้ดูนะครับ นี่ข้างในมันเหมือนกันอีก น่าจะอย่างเดียวกันนั่นแหละครับ นี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอานะครับ คลิปก่อนก็ไวลินจี อันนั้นก็ ทำแบบรีบๆนะครับ ตัดคลิปตัดโน่นตัดนี่ ทำแบบรีบๆ เสียงพูดก็จะเบาๆไปหน่อยนะครับ ไม่รู้เป็นว่าตอนอัพคลิปลงหรือเปล่า อันนี้ก็จะใส่ บรรจุถังใหญ่นะครับ นี่เป็นถัง 26 ลิตร นี่ก็ตัดมาตอน ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ยังไม่เต็มถังเลย ครึ่งกว่าๆ อันนี้ผมก็ จะใส่น้ำ เชื่อมนะครับ ที่น้ำตาลที่เอาไปต้มไว้ นี่ก็ น้ำตาล 3 กิโล กับน้ำ 4 ลิตรนะครับ ผมจะใช้ อันนี้ผมก็เอาใส่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมตัดคลิปมา ตอนใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ยีสต์ลงไป อันนี้ก็ยีสต์ อันนี้ก็ผมใช้ 2 ถุงเนี่ยนะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่า 2 ถุง ไม่รู้น้อยไปหรือเปล่า ก็ลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น คลิปทดลองนะครับ ผมจะลองทำดู มันจะสำเร็จหรือเปล่า นี่ก็ใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คนนะครับ ให้ยีสต์มันลงไปข้างล่าง ไว้นานก็เนื้อมะม่วง จะช้ำหน่อยนะครับ คนให้ยีสต์มันลงไปข้างล่าง นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยีสต์ที่ผมใช้ อันนี้ใช้หมักไวน์นะครับ ที่ผมใช้ นี่ก็เป็น EC1118 นะครับ นี่ก็ใช้หมักมะม่วง นี่สับปะรดก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่กระเจี๊ยบก็ใช้ได้ครับ สตรอเบอรี่ องุ่น อันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็ปิดฝาไว้นะครับให้แน่นๆ แล้วก็เอาเทปพัน เทปกาวพันเลย แล้วก็เจาะฝาไว้ ใส่สายยางนะครับ ระบายแก๊สมันออกมา ห้องก็รกแล้วครับ ข้างล่างเป็นยางหมดเลย เดี๋ยวก็ทำความสะอาดห้องอีก นี่ก็เราก็จะใส่น้ำไว้ในขวดนะครับ ครึ่งขวด ให้อากาศข้างในถังมันออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ